สวัสดีครับพบกับช่องหนองคายดินด่วนครับ แมนครับ ครับมื่อนี้จัดการ งานเหมาครับเต็มกล้องครับ แต่เบิ่งงานโซนหนองคายครับใส่งานเหมาเขาอยู่ใส่ยังไง เดี๋ยวจะมี นี่ครับงานเหมาครับเต็มกล้องครับเต็มเล้า นะครับเบิ่งรถทีมงานครับเสียหม้อดินด่วนก็อยู่นี่ครับ เมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่านั่นล่มคุ้มหวยให้ล้มครับ
ครับ
เบิดไปเท่าไหร่ครับ
สองสามหมื่นนะครับ
<laughs> โอ้ยตายตาย ทำงานเงินค่าถามไม่ได้ สี่ในหน้ากิติมาสักเขาถ่ายหาเงินบ่ได้มือละมือนี่เมียด่าครับ <laughs> แต่ว่าล่มขวยล่มทุบขวยถวยให้โลนี่เป็นเรื่องธรรมชาติครับนี่ครับ
เมียดาครับ มานะครับแขนลงแขนยัดให้มือกลัวครับมานะครับยัดให้มือกลัวไปเลย
นี่ครับ ทีมงานเขาครับ ทีมงานครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ครับทีมงานโซนหนองคายใส่เต็มกองใส่แบบนี้แหละครับ ถ้าใส่แก๊บดำได้ก็อยู่ใส่แล้วเบิ้งทรงนี่
โหดโหดโหดสายโหด
ใส่ใส่อีกครับใส่อีกใส่อีกอีกโผหนึ่งอีกโผหนึ่ง <laughs> อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ใส่จุดนี้มองใส่
พ่อผู้นี้เป็นพวกกับเบี้ยของมันบ้างครับ แต่ว่าเด้อพ่อพ่อได้ไปพ่อได้เขาหัวมาทง
ครับผม เบิ้งครับ
พ่อไปรับผมเดียวเนาะ ไม่ทันกัน
เป็นการใส่ครับเป็นการใส่
ผมพ่อผมไปที่บ้านผม
โอ้เน็กเน็กอีกครับ ไปกันครับ พาไปเบิ้งหมองลงครับวันนี้ โอ้ พาไปเบิ้งหมองลง โอ้บรรยากาศ อากาศก็เย็นๆครับถึงจะแดดแต่ก็อากาศเย็นๆหนาวแล้ว เบิ่งครับทางขึ้นบ่อ เสียดายดินเด้ครับเสียดายนาดินเด้นาดินลอกนะ ดินแถวนี้เขาเรียกว่าดินลุ่มน้ำโขงครับ ห่างจากน้ำโขงสามร้อยเมตรครับถึงน้ำโขง เป็นนาแถวบ้านสีกายครับตำบลสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ เมื่อนี้ก็แล่นงานเหมา งานเหมาครับงานเหมาครับพี่น้อง งานเหมางานเหมางานเหมา วิ่งงานเหมาครับ โอ้เกียร์สองบรอดครับ ไม่ได้เล็งมา ได้ถอนต่อเลย บ่รู้ว่าจะเป็นยังไง เหมางานไว้แล้วก็ เพิ่งได้มาแล่นนี่ครับเที่ยวแรก แต่ว่ารถทีมงานนั่น เมื่อนี้นี่เห็นอยู่ เจ็ดคันครับ เจ็ดถึงแปดคัน เจ็ดแปดคัน เมื่อวานนี้ปล่อยให้น้องๆเขาแล่น คนละสิบกว่าเที่ยวแล้วครับ อือหือ โอ้ทาง เกียร์สองบลอดเลยครับขึ้นกี้นี่ โหดหลายโหดหลาย หรือใส่หลายเกินไปก็ไม่รู้ ผมว่าเขาจะใส่หลายแล้วครับ ไปกันครับ ไปครับก็ ประมาณกิโลครึ่งครับ ประมาณกิโลครึ่งไปไปกลับก็สามโลครับ ไปกลับสามโล พอดีเที่ยงพอดีครับ ใครอยู่ครับอากาศบ่ร้อนหลายปานใดช่วงนี้ เพราะว่ามันถึงช่วงหน้าหนาว ผ่านร้านค้าครับผ่านร้านค้าก็ต้อง ชะลอแน่ ให้แม่ค้าจะดาว แม่ค้าจะดาว ทีมงานครับทีมงานจอดกินข้าวแล้ว งานเหมางานแรกครับ งานแรกของปี เดี๋ยวก็รู้ว่าจะหมู่หรือจ่า ถ้าใส่แบบนี้นี่ผมว่า คือสิรอดอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ใส่ได้ เอามัน อันนี้ครับต้องใส่หลายเนี่ย เอา ค่อยๆขับเอาครับ ค่อยๆขับค่อยๆค้านแบว ค่อยค้านกับหกสิบพุ่นนี่ครับ ดินเต็มกล้องนี่วิ่ง แล่นเร็วบ่ได้ครับเขตแถวนี้ชุมชนครับรถมอไซค์หลาย ช่วงอาทิตย์เมื่อกี้นี่นี่ถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนข้าวเปลือกครับ เพราะว่ามันเกี่ยวเขา อันนี้ก็เกี่ยวไปละ เขานาป่าแล้วคนมาภาษาบ้านผม เสร็จจากหน้านาครับตัดหญ้าเตรียมลงนาปังต่อ แถวนี้นี่เฮ็ดนา ได้ ปีละสองสองครั้งครับ ทำนาปังปีละสองครั้ง เพราะว่ามันมีระบบน้ำชลประทานน้ำคลอง สูบน้ำโขงขึ้นมาทำนาปลังครับ ดินดำน้ำซุ่ม สนตำบลสีกายตำบลหินโงมตำบล หาดคำ ติดน้ำโขงหมดครับ เขตอำเภอเมือง ทำนาได้ ปีละสองครั้ง บางคนเฮ็ดนานี่ คนละ หกสิบเจ็ดสิบไร่คนละร้อยไร่ เฮ็ดนาปังครับ พากันเซานาเฮ็ด ถ้าเขาถ้าเขานาปังราคาดีคือปีที่แล้วก็โอ้ นาปังปีนี้ก็ทั้งจะเฮ็ดหลายกว่าเก่าครับ เขาแพงอีหลีครับเขานาปังตั้งแต่เฮ็ดเขานาปังมาปีที่แล้วนี่เขานาปังปีที่แล้วนี่ราคาสูงหลาย ชาวนาถึงกับลืมตาอ้าปากได้เลย ตกไร่ละหมื่นบาทครับ ลงทุนไปก็จะเฉลี่ยละถึงไร่ละสี่พัน มีกำไรอยู่ไร่ละเจ็ดพันครับ คนทำนาร้อยไร่ก็ได้ โอ้ บ่ต้องห่วงครับ เงิน มหาศาล ครับผม ถึงหม่องเทแล้วครับ ถึงหม่องเทแล้ว นี่แหละครับ หม่องเทก็มีแต่ ติดกับถนนดำครับถนน ลาดยาง อู้ทางโหดไหลทางลง ทางขึ้นบ่อตะกี้นี่ ขึ้นมาเนี่ยมันจะเอกับรถอันตรายโคตรอันตรายเลย โคตรอันตรายเลย โอ้โหหม่องเทกันสุดยอดครับ เบิ่งครับเบิ่งต่อเฟือง เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ป้าโถ ดำแล้วครับ นี่ครับ คนฉีกตัวเขา <laughs> ป้าครับ ป้ามาฉีกตัว ธุรกิจครอบครัว ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับที่นี่ สวัสดีครับ